ตาม ตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่รอดหรอก ตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่รอดหรอก เป็นไง ปลาน้าผม เจอตัวเล็กๆนี้ก็เรียบร้อยครับก็ตัวเท่าฝ่ามือเลยเห็นไหมฝากคุณด้วยครับผมยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมนี่เช้านี้ก็แต้มที่2แล้วตัวนี้ก็จะปล่อยมันไปนะครับก็ตัวมันเล็กไปเนาะก็ปล่อยดีกว่า ปล่อยมันโตบ้างหรือให้คนอื่นเขาบ้างก็ได้ เก็บหมดก็ไม่ได้เก็บหมดก็โดนด่า เต็มปากก็ยาวผมหรือปล่อยมันไป เทสให้รู้ว่ากัดตัวขนาดนี้มันยังโดน โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับปานา ไป ตีเป็นโดนสุดยอดครับผม